สวัสดีนะจ๊ะดู <laughs> พี่เต้ยเอาน้องนอน พี่เต้ยเอาน้องช้างนอนนะคะนะคะ น้องน้อยของเรานะคะ ตอนนี้นะคะ ก็มาอยู่ที่แปลงหญ้านะคะ ที่ไม่มีหญ้าเลยนะคะ ไม่มีไม่มีต้นหญ้าเลยนะคะเนี่ยค่ะ ตัดตัดหมดไปแล้วนะคะ มาเจอหน้าแล้งนะคะ ก็มีนะคะ เป็น เป็นป่ารกๆนะคะ เป็นแปลงพื้นรกๆนะคะ ร้อนแล้วสงสัยจะหิวน้ำ มาเป็นกำลังใจให้น้องช้างด้วยนะคะ ว่าพ่อแม่ทุกท่านนะคะ
ฮัลโหล ฮัลโหล
น้องช้างก็ยังรอความไม่
รถจ้า
มาเป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัวของน้องภูเบศด้วยนะคะว่าพ่อแม่ค่ะ
นี่มาอีกนิดนึงมันจะมีทางให้เข้าอยู่อยู่ทางนี้นี่
นะคะน้องช้างนี่นะคะ <laughs> ยังเดินเล่นอยู่นี่นะคะ มาต้องเนื้อต้องนานแล้วนะคะก็ยังไม่ไม่ได้กินหญ้านะคะได้กินได้กินหญ้ากับแม่
ใช่อยู่อยู่ตรงตรงบ้านห้าหลังแล้วก็จะมีเป็นซอยให้เลี้ยวมาก็จะเห็นรถเขียวน่ะรถกระบะที่พี่หมาเคยขี่
นะคะ นะคะ มาดูนะนะคะดูนะคะ ตรงข้ามกับบ้านหลังสีส้ม เขาขี่รถกลับแล้วนั้น
โอ้ พี่ฝน ตรงข้ามกับบ้านหลังสีส้มนะ ฮัลโหล
ขี่กลับมา
ไม่ได้เจอกันแล้วขี่วนไปวนมา เชียร์
เอาไปไหนลูก อยู่ในร่มเลยลูกจะไปไหน เอาไปแล้วขี้ดื้อเล็กกับขี้ดื้อใหญ่พากันไปไหนนั่น
ยืดเล็กกับยืดใหญ่ เออตรงมาเลย
ขี้ดื้อเล็กขี้ดื้อเล็กไปไม่ได้แล้วทีนี้แต่เหลือแต่ขี้ดื้อใหญ่เด้อค่ะขี้ดื้อใหญ่ไปได้ทั่วทีปทั่วแดนเลยนะคะ เพราะว่าขี้ดื้อใหญ่ไม่มีอะไรเลยนะคะเพราะว่าเอ่อ ขี่มาอีก นะคะขี่อ่าปล่อยไว้นะคะตามสบายอารมณ์นะคะเพราะว่าไม่กล้าปล่อยน้องด้วยนะคะเมื่อกี้ก็ปล่อยให้เดินแล้วนะคะตอนนี้ก็มา
อันนี้แหละ แล้วก็เนี่ยมาทางทางขวาอีกแล้วก็จะเห็นรถกระบะ
อ่าอ่านี่นะคะเข้าเข้าป่านะคะเห็นพี่เห็นพี่ควานเดินมามันเดินมาหาพี่ควานเขา
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่เลยแล้ว
เลยเลยเลย นะคะ
จะมาถ่ายคลิป
มา ค่ะดู บอกไลฟ์ ติ๊กต็อก ให้หน่อย มาดูนะ <laughs> คุณนาย คุณนายพลอย
ขี่จะมาถึงอยู่แล้วยังขี่กลับไปอีก
คุณนายพลอยมานี่ แม่พลอยจ้า มาหาเบสเร็ว นู่น ไปนู่นแล้วนะคะ เพราะว่าวันนี้ก็นะคะ ก็ปล่อย ปล่อยเขานะคะ ตามสบายนะคะ อยากไปไหนก็ไปนะคะ สองชั่วโมง สามชั่วโมงแล้วนะคะ มานั่งเฝ้ากันอยู่ตรงนี้นะคะ ก็มีหญ้ามาให้น้องด้วยนะคะ แต่ก็ไม่ค่ะนะคะ มี มีอ่าน้องสาวคนสวยนะคะ มาเปิดออเดอร์ให้ได้กินแค่คนละสองมัดนะคะ ก็นะคะ ก็คงจะได้แค่นั้นนะวันนี้นะคะ ก็ฝากเป็นกำลังใจนะคะ ให้ช่องน้อยๆของเราด้วยนะคะ พ่อพ่อแม่คะ เฮ้ย เฮ้ย
ขออนุญาตลงนะคะ
อืม
มันได้คนดูมันลง
เฟซอ่ะ
เฟซสองคนอยู่
ดูเวลาด้วย ถ้านั่นเดี๋ยวมันบล็อกเฟซอ่ะ
เหรอ
อืม
เฟซไลฟ์ได้ถึงกี่โมงถึงกี่กี่ชั่วโมง ตอนนี้มันห้าสิบสองนาทีแล้ว
อืม อุ้ย ทำไมเขาขับรถแรงแท้
เออพี่อยู่ตรงนี้แต่ขี่มาถึงแล้วยังว่าอยู่พี่ขี่กลับไปทำไม
บอกทางกันไม่ถูก ไปหาแม่แล้วนะคิดถึง
มาทางนี้
คิดถึงแม่ไปหาแม่แล้วนะ
อืม
เนาะ
ห่างกันไม่ได้
อืม
อืม สมมติแม่อยู่โน่นลูกอยู่นี่ร้อง
พี่ได้ยินเสียงอยู่ ได้ยินเสียง อยู่เสียงใครตรงนี้คงไม่ใช่มั้ง
เป็นกำลังใจนะคะ ให้ครอบครัวน้องภูเบศด้วยนะคะ ไปแล้ว
เล่นอยู่อย่างเงี้ยโล่ง
อืม
เย็นสบายกว่านะ